ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งงานนะครับกับหจก. BansrangAir เซอร์วิสนะครับกับ แอร์โซล่าไฮบริดนะครับ แอร์รุ่นนี้เป็นขนาดนะครับ อยู่ที่ 25,000 BTU นะครับระบบอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อทาสกินะครับ วันนี้เรามาส่งงานนะครับแผงที่ด้านบนติดเป็นแผงระบบ mono นะครับ410 วัตต์ จำนวน 7 แผงนะครับตอนนี้เรากำลัง test run นะครับเพื่อส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราพบกับช่างโอ๊ตนะครับตอนนี้ช่างโอ๊ตกำลังเช็คสเปคอยู่นะครับเพื่อจะส่งมอบงานให้กับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูไฟ นะครับว่าตอนนี้เครื่องปรับอากาศของเราเนี่ย กินไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เครื่องปรับอากาศของเรากินไฟอยู่ที่ 0.72 แอมป์นะครับ นี่ครับดูจากแคมแอมป์นะครับ เดี๋ยวช่างโอ๊ตนะครับลองปิดระบบโซล่าลงนิดนึงครับว่าเครื่องปรับอากาศตอนนี้จะกินอยู่ที่ประมาณกี่แอมป์นะครับ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับกินอยู่ที่ 7.37 แอมป์นะครับดูที่แคมแอมป์นะครับ ระบบโซล่านะครับจะมีประกอบด้วยกันนะครับชุด high volt นะครับ DC โซล่านะครับ surge phase กันฟ้านะครับ trap นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ AC นะครับ จากไฟจากการไฟฟ้านะครับ ตัวบล็อกโซล่าแอร์รุ่นนี้นะครับจะมองพลังงานแสงอาทิตย์เป็นอันดับแรกนะครับหลังจากที่แสงอาทิตย์ มีเงาบังนะครับหรือว่า พระอาทิตย์ตกนะครับบล็อกตัวนี้ก็สวิตช์มากินไฟของการไฟฟ้านะครับเต็มตัวนะครับพอรุ่งเช้านี้ก็จะกินพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตามปกตินะครับ จึงถือว่าเป็นการประหยัดมากเลยนะครับสำหรับในการใช้แอร์ในช่วงกลางวันนะครับวันนี้ทาง BansrangAir นะครับ ก็ได้มาติดตั้งให้กับหจก.สิริทิพย์พัฒนานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวเราจะ on นะครับ เป็นระบบโซล่าขึ้นไปนะครับตอนนี้ เครื่องปรับอากาศกินไฟของการไฟฟ้าอยู่ที่ 7.19 นะครับ 7.35 นะครับถ้าเกิดดูจากพารามิเตอร์ด้านหน้าบล็อกนะครับ เดี๋ยวให้น้อง on เบรกเกอร์โซล่าขึ้นนะครับ นะครับ 0.72 แอมป์นะครับกินไฟจากการไฟฟ้านะครับตอนนี้หลังจากที่เรา on โซล่าแล้วนะครับ ตัวเครื่องปรับอากาศนะครับยังทำงานปกตินะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีการสะดุดไม่มีการ shutdown หรือดับนะครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับการ calibrate ของเครื่องปรับอากาศนะครับตอนนี้นะครับเครื่องปรับอากาศนะครับที่เราเปิดไว้นะครับ23 องศานะครับ ไฟที่เราใช้นะครับของการไฟฟ้าตอนนี้อยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ 8.41 แอมป์นะครับที่ตรงกับแคมแอมป์นะครับใกล้เคียงกันกับ 8.26 แอมป์นะครับอันนี้วัดจากฟาก ด้าน AC นะครับไฟของการไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราจะสับนะครับเบรกเกอร์โซล่าแอร์ขึ้นนะครับ นะครับจากกระแส 8 นะครับก็จะเหลือที่ 0.75 นะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกนะครับการติดตั้งนะครับวันนี้เราอยู่ที่บริษัทสิริทิพย์นะครับพัฒนา นะครับ ตัวคอยล์ร้อนนะครับเราก็จะติดตั้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับตัวคอยล์ร้อนตอนนี้ติดตั้งแล้วนะครับเดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ test แล้ว นะครับ ติดตั้งนะครับมีการลงกาวนะครับเรียบร้อยนะครับ ตอกสายกาวเรียบร้อยนะครับเป็น กาวทองแดงนะครับ1 เมตรนะครับ เครื่องปรับอากาศทาสกินะครับสนใจติดต่อนะครับหจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับ